สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องวันนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำคั่วหน่อไม้ดองใส่ซี่โครงหมูนะคะ พี่น้องเป็นซี่โครงหมูอ่อนๆนะคะ เอ่อหน่อไม้ดองนะคะ พี่น้องถ้ามีก็สิเฮ็ดหลายหลายเมนูเพราะว่าอย่าซื้อมาถุงบักใหญ่นะคะ พี่น้องนะคะ วันนั้นนะคะ แกงไปแล้วค่ะ พี่น้องวันนี้จะมาคั่วนะคะ พี่น้องนะคะ ใส่นี่แหละค่ะผักอีตู่นะคะ ใบแมงลัก ผักชีลาวพริกโดดแล้วก็เครื่องแกงค่ะตะไคร้หอมแดงนะคะพริกสดค่ะ พี่น้องกับพริกแห้งผสมกันค่ะนะคะ เป็นหยังคือเอาพริกสดกับพริกแห้งเพราะว่าพริกสดนะคะ มันบ่ค่อยเผ็ดค่ะยายก็เพิ่มพริกแห้งอีกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็หน่อไม้ส้มนะคะ ที่เหลือนะคะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พี่น้องคั่วนะคะคั่วพริกนี่หอมเลยค่ะนะคะ หอมหวนชวนกินเลยค่ะ นะคะ เป็นหยังคือเอิ้นว่าคั่วนะคะ เพราะว่าย่าบ่ใส่น้ำมันนะคะ พี่น้องแบบง่ายๆสไตล์อีสานใส่น้ำปลาร้าใส่หยังจั่งซี้นะคะ พี่น้องแต่ว่าจะเป็นผัดนะคะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองอย่างนี้ก็จะใส่น้ำมันแล้วใส่พริกแกงเผ็ดนำค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือมักไผมักมันค่ะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวหาน้ำมาเติมก่อน เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ เพื่อให้พริกเราหอมขึ้นค่ะ นะคะ <coughs> ฉุนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะยังก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยค่ะ <coughs> ปิดปากอยู่ด้วยค่ะ พี่น้องหันหน้านี้แล้วก็ปิดปากนำค่ะ นะคะคั่วค่ะ พี่น้องให้สุกค่ะนะคะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ไฟอ่อนๆกลางๆค่ะ เพราะว่าถ้าไฟแห้งมันสิไหม้ข้างกระทะนะคะ เดี๋ยวจะไหม้แล้วสิฉุนแล้วสิเหม็นแล้วสิด่า <laughs> คั่วไปเรื่อยๆสิค่ะ หลังจากนั้นค่ะพอเริ่มสุกค่ะเดี๋ยวก็จะเติมน้ำนิดนึงค่ะ เติมน้ำเพื่อหยังเพื่อจะเคี่ยวนะคะให้ซี่โครงหมูเราเปื่อยจักนิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะเพื่อสิกินกันได้นะคะ พี่น้อง เอาละค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องประมาณสามสิบนาทีนะคะ ช่วงที่เคี่ยวนะคะ พี่น้องนะคะเยาก็สิบ่ได้เปิดคลิปให้เบิ่งดอกพี่น้องนะคะ อันนี้เอาบอกแบบตรงๆเลยค่ะ เพราะว่าสามสิบนาทีก็สิโดนไปนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเยาเคี่ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเยาจะใส่ผงปรุงรสกันค่ะ เพราะว่าเวลาเขาเคี่ยวไปนะคะ พี่น้อง ซี่โครงหมูห้องเสด็จเข้าเนื้อนะคะ ก็จะได้กินอร่อยเข้าไปในตัวเนื้อนะคะ จากนั้นเดี๋ยวก็จะใส่ปลาร้าค่ะ ไปหนึ่งทัพพี แบบนี้เลยค่ะ นะคะ อย่างอื่นเยอะจะบ่ทันได้ใส่เด้อค่ะ พี่น้องใส่แต่ปลาร้ากับผงปรุงรสไปก่อนค่ะนะคะ อันนี้ตอนปลาร้าแม่นบ่พี่น้อง นะคะเอาออกก่อน ปลาร้านะคะ จนกว่าจะสิเคี่ยวนะคะซี่โครงหมูให้เปื่อยนุ่มได้ที่นะคะ พี่น้องนะคะก็จะเติมส่วนผสมต่างๆก็คือน้ำตาลทรายแล้วก็ชูรสนิดนึงค่ะนะคะ คืออันนี้คือหมักไผ่หมักมันค่ะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องหลังจากเจ้าขัวซี่โครงหมูมาได้สามสิบนาทีนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ผักกาดหน่อไม้ดองลงไปค่ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกโดดจ้า นี่แหละคือเย่าหมักนะคะ หมักไผ่หมักมันค่ะ หมักเพิ่มความเผ็ดอีกค่ะ ว้าสีสันพี่น้อง จัดจ้านเป็นจะแซ่บคักค่ะ นะคะ เมนูนี้ค่ะพี่น้องเย่าเคยกินแต่สมัยอยู่บ้านนะคะ แม่เราสุขัวใส่เนื้อนะคะ พี่น้องนะคะเย่าก็เลยติดใจค่ะนะคะ เอามาดัดแปลงใส่หมูแน่ใส่ไก่แน่นะคะ พี่น้องก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ยังหน่อไม้ส้มยังเหลืออีกค่ะ พี่น้องนะคะ เมนูที่เหลือก็คือ ตำ ซุปนะคะ พี่น้องนะคะแต่ว่าตำแจ่วกับ พี่น้องสิเคยกินบ่สิว่าพาเฮ็ดทั่วทีทั่วแดนนะคะตำแจ่วหน่อไม้ส้มนี่ล่ะค่ะคั่วบักพริกใส่ปลาลงปลาร้าใส่ตอนปลาร้าจังซี้นะคะ พี่น้องนะคะก็สิย้านพี่น้องเฮ็ดกินบ่เป็นนะคะก็สิว่าเอ่อบ่แม่นเฮ็ดกินบ่เป็นก็สิว่าจักพาเฮ็ดเมนูอิหยังจังซี้นะคะ พี่น้องนะคะ แต่ว่า บ่บ่แน่ดอกเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าบางเทื่อยายอาจจะเฮ็ดเมนูนั้นให้เบิ่งเพราะว่าส่วนมากนี่ยายสิซุปให้เบิ่งแต่บ่เคยเฮ็ดเมนูนี้ให้เบิ่งเลยค่ะนะคะ แต่การันตีว่ากินได้ค่ะ อร่อยเคยกินอยู่บ้านนะคะแซ่บปานหยังค่ะขอเบอร์ติกค่ะ ขออนุญาตชิมรสสักหน่อยนึงค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้องนะคะ จะมีความเค็มนะคะ เมนูนี้ตอนนี้ค่ะ จะมีความเค็มความเปรี้ยวนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ นะคะ ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ ชูรสช่วงนี้บ่ค่อยเปลืองปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่า ใส่ผงปรุงรสเป็นหลักใส่หลายแห้งแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ผงปรุงรสที่เราใส่เนี่ยค่ะ พี่น้องสามารถเอามา ใส่ตำบักหุ่งได้เด้พี่น้องแก้ขัดนะคะ เพราะว่าอย่าใส่ของฟ้าไทยนะคะพี่น้องสามารถเอามาใส่ตำบักหุ่งได้ มันสิบ่มีกลิ่นของพวกเนื้อสัตว์หรือว่ากลิ่นพวกไก่พวกหมูสินะคะ โอเคเลยค่ะแซ่บพี่น้อง เติมน้ำตาลเข้าไปแล้วป๊าดแซ่บเป็นหยังค่ะ นะคะ ปรับขากล่องใหม่พี่น้องเอ้ยขากล่องกับเพื่อชีวิตแห้งค่ะ ใส่ผักชีลงไปค่ะ ผักชีลาวหอมๆค่ะนะคะ ใส่ผักชีลาวไปคนก่อนเพราะว่าผักชีลาวค่อนข้างที่สิแก่ นะคะ พี่น้อง พี่น้องบ่ต้องย้านเลยว่าน้ำมันคือแห้งแท้เพราะว่ามันคือขั่วนะคะแต่ภาษาไทยก็คือว่าผัดเผ็ดนะคะ แต่ของเยานี่คือขั่วคือบ่ใส่ น้ำมันนะคะขั่วแบบแห้งๆสไตล์อีสานใส่ปลาร้าบ้านเฮาเนี่ยนะค่ะ พี่น้องแซ่บปานหยังค่ะ เมนูนี่เข้าเบิดติ๊กเลยสำหรับเยานี่ค่ะ พี่น้องนะคะ ปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไป ปาดพี่น้อง มาค่ะพายกระติกข้าวใหญ่ๆมากินด้วยกันค่ะ พี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะคั่วหน่อไม้ดองใส่กระดูกหมูค่ะ หรือว่าซี่โครงหมูนะคะ พี่น้องไปค่ะเดี๋ยวเอาใส่จานให้เบิ่งค่ะ พี่น้องกำลังร้อนๆควนหวนๆเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เมนูนี้สำหรับเหย้าค่ะข้าวต้องนึ่งหลายๆเนี่ยค่ะ พี่น้องหรือว่าข้าวสวยต้องหุงหุงหลายๆเพราะว่ามักแห้งค่ะ พี่น้องนะคะล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะคั่วหน่อไม้ดองใส่ซี่โครงหมูอ่อนค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นเมนู สไตล์อีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องกำลังร้อนๆควนหวนๆเลยนะคะ รสชาตินะคะ พี่น้องจะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนิดๆค่ะเป็นหยังคือมีหวานเพราะว่าเหย้าเอาหวานตัดนะคะ ตัดความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองนะคะสำหรับผู้ใดบ่มักนะคะก็บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อจ้ะ ผัดแบบแบบบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้องใส่ปลาแดกปลาร้านะคะ พี่น้องแล้วก็ปิดท้ายด้วยผักชีลาวกับใบแมงลักหอมหวนๆค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นเมนูที่โปรดปรานหลายค่ะ พี่น้องนะคะเฮาเปลี่ยนจากซี่โครงหมูเป็นเศษเนื้อก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นเนื้อก็ได้ หรือเป็นไก่ก็ได้ค่ะ พี่น้องแต่เอามาคั่วมาลวนแบบนี้ค่ะ พี่น้องนะคะ รับรองว่าแซ่บค่ะ พี่น้องนะคะอย่าเพิ่มพริกโดดเข้าไปอีกค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะพายกระติกข้าวใหญ่มาค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ พี่น้องนะคะคั่วหน่อไม้ดองค่ะ ใส่ซี่โครงหมูกำลังร้อนๆควนหวนๆเลยจ้า